ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 19 ธันวาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ อะไรยังไงอาโมริมเสียดายแทนที่แรชไงไม่คุยกับเขาก่อนและค่อยจะโผล่พางแบบนี้ โดยการนี้ทางด้านของโรเบนอาโมริมนะฮะเฮดโค้ชของแมนยูเองนั้นนึกเสียดายแทนกองหน้ามาคาแรชฟอร์ดที่ไปประกาศเจตนารมณ์ว่าต้องการจะย้ายออกจากทางด้านของทีมต่อหน้าสาธารณะก่อนจะคุยส่วนตัวกับเขาเพราะเมื่อหลุดปากออกไปแล้วสโมสรเสียหน้าทั้งเสียเปรียบโต๊ะการเจรจาซื้อขายอีกซึ่งแรชฟอร์ดโดนตัดชื่อจากทีมชุดใช้งานต่อเนื่องในเกมที่ 2 ต่อเนื่องในคาราบาวคัพรอบก่อนรองเยือนสเปอร์ 19 ธันวาคมนี้ส่วนหนึ่งนั้นเป็นเพราะว่าพูดไปกับสื่อมวลชนว่าอยากจะหาความท้าทายใหม่ในครั้งนี้ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อประกาศจุดยืนแบบนั้นส่งผลเสียต่อการเรียกราคาสูงๆนะฮะอย่างที่สโมสรต้นสังกัดก็คาดหวังเอาไว้รวมถึงผิดมารยาทวงการจึงต้องถูกหันจากกลุ่มส่งแข่งต่างจากทางด้านของฝั่งอาริอันโดกานาโชซึ่งก็กลับมาสู่ทีมกันอีกครั้งหลังหายไปจากเกมปราบแมนเชสเตอร์ซิตี้ 2-1 ในครั้งนี้ โดยกันนี้บอกได้เลยนะว่าถามความรู้สึกของอโมริมหากเป็นไปได้อยากจะเห็นหรืออยากจะให้แรชฟอร์ดเนี่ยมาปรึกษาเขาเกี่ยวกับอนาคตแบบเปิดอกก่อนจะได้หาทางออกที่น่าพอใจกับทุกฝ่ายแต่เมื่อเลือกเดินทางนี้แล้วก็แค่นับถอยหลังวันแตกหักในครั้งนี้ โดยถ้าเป็นผมเนี่ยหากว่าเกิดกรณีแบบเดียวกันนี้จะขอคุยกับหัวหน้าผู้ฝึกสอนตนเองซะก่อนนะแต่ก็ช่างมันเถอะครับมาเพ่งสมาธิในการพบกับหน้าของสเปอร์ดีกว่ากุนซือในวัย 39 ปีรายนี้ได้กล่าวในงานแถลงข่าวความพร้อมมันเป็นเรื่องของการอธิบายว่าบอกว่าพวกคุณเนี่ยหรือว่าพวกผู้สื่อข่าวทุกท่านว่าจะทำอะไรต่อณตอนนี้ก็เสียใจอยู่บ้างในขณะนี้ ขอตั้งสติจากนับนั้นน่าว่าก่อนก็แล้วกันโดยสำหรับด้านของการ์นาโชเองนั้นหลังจากที่รายชื่อในแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ก็ดูกระตือรือร้นขึ้นเยอะน่าเสียดายแต่ว่าแค่กองกลางเมสันเมาท์เจ็บซ้ำพลาดดวลท็อตแนมฮอตสเปอร์ในครั้งนี้ซึ่งงานนี้ไอเดอันโดนะฮะซ้อมดีมากๆเลยนะอาวรินที่กล่าวออกเสริมเจอหน้าผมก็ดูจ่อยๆหน่อยซึ่งก็ถือว่าดีเลยพอใจเป็นแบบนั้นเพราะว่าต่อให้ย้อนเหตุการณ์ได้ก็คงทำแบบเดิมเอาเป็นว่าสำหรับการพบกับสเปอร์เขาพร้อมแล้วส่วนเมสันเมาส์การเจ็บเทียวไร้เทียวขืนนั้นทำให้เจ้าตัวนั้นนั่งเศร้าในห้องแต่งตัวหมดอะไรไปเลยดังนั้นเราจะไปต้องช่วยเขาในครั้งนี้นะโดยกองกลางผู้ดีรายนี้มีปัญหาที่กล้ามเนื้อขามีนัดกับแพทย์เฉพาะทางเพื่อจะวินิจฉัยนะว่าเขาเสียหายแค่ไหนต้องพักนานแค่ไหนในเวลานี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงสื่อเผย 5 ทีมยักษ์ยุโรปนั้นสนดึงการ์นาโช จากแมนยูนะโดยเรโดการ์นาโชนะครับล่าสุดตกเป็นข่าวแต่ว่ามี 5 ทีมยักษ์ใหญ่ให้ความสนใจหากว่าแมนยูเองนั้นพร้อมจะให้เข้ามาเจรจาในการดึงตัวเจ้าของรางวัลปรุสกัสอวอร์ดคนล่าสุดในครั้งนี้โดยกันนี้เดลี่เมลสื่อดังของอังกฤษออกมาเปิดเผยบอกว่าอาริอันโด การ์นาโชแนวรุกของฝั่งแมนยูเองนั้นที่เพิ่งจะคว้ารางวัลปุสกัสสปอร์ตอวอร์ดนะฮะ 2024 ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นผู้เล่นที่ไม่สามารถจะแตะต้องได้ในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดอีกต่อไปแล้วโดยล่าสุดนั้นมี 5 ทีมยักษ์ใหญ่ของยุโรปอย่างทางด้านของบาเยิร์นมิวนิก ปารีสแซงต์แชร์แมง เอซีมิลาน เรอัลมาดริด และก็บาร์เซโลนาตกเป็นข่าวที่จะคว้าตัวไปร่วมงานในครั้งนี้โดยคาดการณ์กันว่าค่าตัวที่ทางด้านของฝั่งแมนยูตั้งเอาไว้นั้นอยู่ที่อย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 70 ล้านปอนด์นอกจากนี้สื่อยุโรปรายงานข่าวว่าแมนยูเองนั้นพร้อมที่จะปล่อยการ์นาโชไปในครั้งนี้หากว่าได้ราคาที่เหมาะสมและด้วยฐานะโฮมกรนอาจจะดึงดูดให้ปีศาจแดงเองนั้นยอมรับข้อเสนอเพื่อจะให้ได้กำไรแบบเม็ดเต็มเม็ดเต็มหน่วยในครั้งนี้ก็เป็นได้สำหรับดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินารายนี้ยังไม่สามารถจะโชว์ฟอร์มเก่งได้อย่างต่อเนื่องในยุคของเรเบน อาโมริมกุนซือคนใหม่ด้วยเช่นเดียวกันครับแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องมาดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงสเปอร์พบแมนยูลิงก์ดูสดวิเคราะห์ศึกคาราบาวคัพรอบ8ทีมสุดท้ายโดยมาวิเคราะห์เกมคาราบาวคัพนะฮะฤดูกาล 2024 รอบ 5 หรือว่ารอบ 8 ทีมสุดท้ายที่ตอนนี้ฮอตสเปอร์จะต้องเจอกับทางด้านของฝั่งแมนยูในค่ำคืนของวันนี้หรือเวลาตี 3 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยณสนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมโดยกันนี้เรามาดูสภาพความพร้อมและก็ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันสักหน่อยครับเริ่มไปที่ฝั่งทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์กันก่อนก็ได้กันโดยงานนี้ 5 เกมหลังสุดของสเปอร์เนี่ยก็จะมีวันที่เสมอกับฟูแล่ม 1-1 แพ้บอร์นมัธไป 1-0 แพ้ทางด้านของเชลซีไป 4-3 เสมอกับแรนเจอร์ไป 1-1 และก็ชนะทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันไป 5-0 โดยสภาพความพร้อมก่อนเกมในครั้งนี้ของทางฝั่งท็อตแนมฮอตสเปอร์นั้นมีปัญหาการจัดผู้เล่นพอสมควรในเกมนี้และก็จะไม่มีทางด้านของกูเจโมวิคาบริโอ มิกกี้ฟันเดอร์เฟน วิลสันโอโดแบร์ริชาริชอนเบนเดวิสและก็คริสเตียโนโรเมโรที่ยังคงมีอาการบาดเจ็บอยู่และยังต้องเช็คฟิตเดสตินีอูชโดกีและก็ซนฮึงมินนอกจากนั้นโรดริโกเบสตากูยังคงถูกแบนจากกรณีพูดเหยียดซนฮึงมินแต่ว่าอีฟบิซูมาพ้นโทษแบนกลับมาได้ในนัดนี้คาดกันว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูจะใช้เฟรชเชอร์ฟอสเตอร์คู่เซนเตอร์จะเป็นอาร์ชลีย์เกรย์คู่กับราดูดรากูชินแบ็คขวาจะเป็นแบ็คขวาซ้ายก็จะเป็นทางด้านของเชสสเปซกับเปโดรเปโรคู่กลางก็จะเป็นอีฟบิซูมาและก็ทางด้านของปาเป้ซาส่วนแผนเกมรุก3คนจะเป็นเบรนแนนจอห์นสันเจมส์เบดิสันเดยันคูรุสกี้ ทำเกมสนับสนุนกองหน้าตัวเป้าโดมินิกโซรันสกี้ในครั้งนี้ โดยนักเตะที่บาดเจ็บนะฮะก็จะมีทางด้านของกูริเยโมวิคาโอรีมิกกี้ฟันเดอร์เฟน วิลสันโดโอโดแบร์ริชาริสันเบนเดวิสคริสเตียนโรเมโรเดสตินีอูโดคีและก็ซนฮึงมินนักเตะที่ติดโทษแบนก็จะมีทางด้านของฝั่งโรดิโกเบนสตากูส่วนผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในระบบ 4-2-3-1 นั้นก็จะมีเฟรเชอร์ฟอรสเตอร์เชสสเปซอาร์ทรีเก ราดูดากรุชินเปโดเปโรปาเป้ซาอีฟบิซูมาเบรนดันจอห์นสันเจมส์เมดิสันเดยันคูรุสกี้และก็โดมินิกโซรันสกี้ ส่วนฝั่งทางด้านของฝั่งแมนยูนะฮะงานนี้ก็ 5 เกมของทางฝั่งแมนยูนั้นก็จะมีดังต่อไปนี้แมนยูชนะเอเวอร์ตันไป 4-0 แมนยูแพ้อาร์เซนอลไป 2-0 แมนยูนะผมแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกไป 3-2 แมนยูชนะวิกตอเรียพัสเซิลไป 2-1 และก็แมนยูชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป 2-1 ในครั้งนี้ ซึ่งสภาพความพร้อมทางฝั่งหน้าของฝั่งแมนยูนั้นงานนี้บรูเบนอาโมริมที่จะคุมทีมเป็นนัดที่ 2 เกมนี้ยังคงขาดรุกชอและก็เมสันเมาส์ส่วนมาคับเรดฟอร์ดและก็อาริอาโดกานาโชที่ถูกตัดออกจากทางทีมนัดก่อนอาจจะได้รับโอกาสในเกมนี้คาดกันว่าเกมนี้จะมาในแผน 3-4-3 ตามสไตล์ที่ถนัดของกุนซือคนใหม่ผู้รักษาประตูก็จะเป็นอังเดรโอนาน่าแผงหลัง 3 คนจะเป็นเรนนี่โยโรแฮร์รี่แม็กไกวร์วิกเตอร์ ลินเดเลิฟวิงแบ็กสองข้างจะใช้นุสแชร์มาซารุอุยและก็ดิเอโกดาโรดมิดฟิลด์คู่กลางจะเป็นมอนติเอลอูกาสเต้กับคอบบี้ไมโนแผงเกมรุก 3 คนก็จะเป็นอาริอาโดกานาโช โจชัวเซอร์ซีและก็มาคาเฟรสฟอร์ดส่วนนักเตะที่บาดเจ็บก็จะมีรุกชอและก็เมสันเมาส์ส่วนผู้เล่นที่คาดการณ์กันว่าจะลงสนามจะมาในระบบ 3-4-3 ได้แก่อังเดรโอนาน่าเรนนี่โยโรแฮร์รี่แม็กไกวร์วิกเตอร์ ลินเดเลิฟนุแซมาซารุอุยมอนติเอลอูกาสเต้คอบบี้ไมโนดิเอโกดาโรดอาริอันโดกานาโชโจชัวเซอร์ซีและก็มาคาเฟรสฟอร์ดโดยกันนี้วิเคราะห์ความน่าจะเป็นของเกมนี้ซึ่งในรอบนี้เหลือเพียงแค่ทีมจากพรีเมียร์ลีกจะมาชนกันเองนะฮะเกมนี้เป็นการพบกันของท็อตแนมฮอตสเปอร์และก็แมนยูฟอร์ม 5 นัดหลังของเจ้าบ้านชนะไป 1 นัดเสมอไป 2 นัดและก็แพ้ไป 2 นัดส่วนทีมเยือนชนะมาได้ 3 นัดเสมอไป 2 ขณะที่การพบกันนั้นสูสีกันมากสเปอร์ชนะไป 2 เสมอ 2 และแมนยูชนะไป 1 นัดโดยในเกมนี้ท็อตแนมฮอตสเปอร์มีผู้เล่นบาดเจ็บจำนวนมากโดยเฉพาะแนวรับตัวหลักนะฮะช่วงหลังทำเกมรุกได้ดีมากยิงได้เยอะแต่เกมรับนั้นค่อนข้างจะเสียเยอะเก็บผลการแข่งขันที่ ไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นักแม้ว่าทางฝั่งของแมนยูเองนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงกุนซือ กลางฤดูกาลฟอร์มยังอาจจะไม่สม่ำเสมอสักเท่าไหร่นักแต่เพิ่งจะได้รับพลังบวกมา แรงใจจากเกมล่าสุดที่ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้คาดกันว่าเกมนี้แมนยูดูดีกว่าและสามารถจะชนะผ่านเข้ารอบไปได้ในครั้งนี้เป็นแน่แท้ครับและนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์เด็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ